สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ OFFiCIAL ครับเรายังอยู่ที่หน้าโรงหนังนะครับ
ตอนนี้คือเสียงยังออกจมูก แล้วก็ซิงเกิลใหม่ผู้บ่าวคนแรกยังหามือใส่เสียงคือแล้วแต่นั่งสิไปใส่เสียงนะครับเพราะว่าเสียงนางยังไม่ปกติ ฉันคือจะได้ปกติ
ปาดเงาหน่อย
ฉันคือ ให้พักวัน นะครับเดี๋ยวสมมติมีเสียงพอมาตอนนี้คือทางสองมาแบบผู้บ่าวคนแรก นะครับความสมองในนี้คือจะได้ครับ ผลตอบรับ
หนังเรื่องนี้นะครับก็สื่อออกมาหลายๆด้านนะครับครบรสชาติอยู่ในหนังเรื่องเดียวนะครับมีทั้งสี่ความมันทั้งความสนุกทั้งความฮาทั้งความเศร้านะครับแล้วก็ นั่นแหละภาคไปกับสนั่นไปเบิ้งพี่น้องต้องไปเบิ้งด้วยกันนะครับผมบอกเลยว่าเปิดฉากมากับฮาเลยนะครับเปิดฉากแรกมาปุ๊บฮาเลยนะครับ ฮาผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมบอกหรอกว่าเราเป็นอย่างประมาณนี้
เราเสียเสียงตัวครับจ้า
อีสานเท่าหนังคนอีสานเพื่อคนอีสาน ความสนุกแล้วก็ฝากเรื่องน้ำหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกชื่อเรื่องเอาตรงๆว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้ นะครับก็คือเอาตรงหุ้นส่วน นะครับเพื่อนที่อยากจะร่วมน้ำกันแล้วก็จะขนยูทูบเบอร์ ขนยูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสานนะครับยูทูบเบอร์เขาที่ใส่มาอยากใส่กันในหนังเรื่องผู้ภาคสนุก นี่ทั่วภาคอีสานเลยนะครับเป็นผู้ใดเนี่ยฐานที่นี่ยำมูยองผู้ใดเนี่ยยกตัวอย่างเป็น
ยกตัวอย่างที่มาเด่นๆเลยเนาะมันกับโตรับมันกับขาดเขาได้หรอกคือหมูหยองเนี่ยแหละครับคนแรก หมูหยองเนี่ยแหละคนแรกแล้วก็
ทำมูลผู้ให้แสดงนั่นคือแล้วล่ะ คนหมดนั่นคือ
หนังเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ หนังสาวน้อยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนโจนะครับมูเซียวกันนะครับ ให้โอกาสนะครับเหมือนประมาณมอบนะครับมอบเหมือนประมาณเฮ้ยมูเซียวเขียนน้ำกันวะผมก็เลยกับเล่มูกันก็เลยเอาลุยนะครับเสียนุ่นยังลุยมาก่อนเนาะ เสียนุ่นประสบความสำเร็จแล้วนะตามผมแล้วตามผมแล้ววันนี้ผมสิลุยแล้วได้วันนี้ก็ฝากไปนะครับหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะแต่ซื้อเรื่องยังไม่ได้คิดออกว่านะครับโต แสดงหลักๆนะ นั่นแหละนุ่มโจแล้วก็ หลานน้อยอุ๋งอิงนะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆคนมีเสียนุ่มมีเสียน้อยมีเบิร์ดนั่นแหละ เฮ็ดให้มันออกมาดีที่สุดเนาะเดี๋ยวเราไปดู
เรื่องอะไรเราอุ้มไว้ก่อน
หนังเหยียบตีน
คือห้อง
นี่แหละพูด
เรื่องอะไรอูไว้ก่อน
เรื่องอะไรขออุบไว้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้บอกตรงๆเลยว่ายังคิดชื่อเรื่องไม่ได้
แล้วก็เอาตรงๆว่า คือบางคนที่ถามมาอุ้งอิงเลยแสดงว่าบอกเลย 40% ของเรื่องนี้
แสดง 40%
สาวหน่อยกับสิ่งที่แบบว่าบางคนมองว่าแค่ชีวประวัติอุ้งอิงเหรอแค่ชีวประวัติสาวน้อยเพชรแพงเหรอบอกได้เลยว่าลึกลับมากกว่านั้นถามเซนุ่น
เพราะว่าด้วยทั้งเส้นเรื่องกับชื่อเรื่องเขาเราพี่น้อง ผมคิดจริงเลยว่า เป็นอย่างที่น่าตื่นเต้นแค่ฟังชื่อเรื่องซื่อๆนี่พี่น้องต้องอยากรู้ทั้งที่ไม่ใช่วงการหมอลำทั้งคนที่ไม่เคยดูหมอลำพอได้ยินชื่อเรื่องปั๊บผมว่าทุกคนต้องอยากรู้ ครับ
หูแต่เซนนนี่ครับเซนนกับนิกกี้ขอบตาดำหูแล้วว่าอธิบายให้ฟังเราเดี๋ยวนี้นั่งอีกเพราะว่าใช้แล้ว
อีก
เดี๋ยวตามปั๊มหมดตามปั๊มหมด
อีก10 โลอีก15 โล
เอาก็ยังลงเลยนะ
เฮ้ยลงเลย
ว่าแต่เสียนาได้ครับนี่ ว่าแต่เสียนาแล้ว
เส้นไหนดีกว่า
สวัสดีครับ ดูสิครับสิแป้งบูเต้จริงเลยฮะ
เอาเลยครับเอาทีมงานเรา ฝากพี่น้องก้อนหนังสือออกก้อนลุ่งก้อนหนังสือออกลุ่งก้อนเลย
นอนหน่อยนอนหน่อย
เออตัวนี้แมนอยู่ครับตัวนี้ท่านไหนนอนเลยครับ
ผ่านสะอื้นผู้ผ่านสะอื้นนะครับ เอาทีมงานอ่ะ
ขอบคุณครับ
87เป็นมาแล้ว
เอา
เดี๋ยวแม่นมาเนี่ย
อันนั้น
1B7187
ไม่ได้ซื้อบนหางนี่บ่
ครับ 1B5
B4
ว่าไง B7
B4
ว่าไง B7 B5
เหลี่ยมตาโทรศัพท์มัน
นี่แล้วมีการแกะโอ้ยเปิด
เอา โอ้โห
เปิดไปหนึ่ง
เปิดไฟ เอา
บ่ได้นี่เบิร์ดจ้ะ
มันหนังบ่าย 2ยังหาโมงครึ่ง
พวกเจอแบบโกโก้ตัวเขาโกโก้โคตรโง่
ยังหาโมงครึ่ง
5 โมงอันนี้ไม่11:44
เอาก็บอกเข้าไปสั่น
5 โมงกับ11 โมงมันคนละรอบเลย
ฮะ
เขาบอกรอบ5 โมงครึ่ง อันนี้มัน11 โมง
ก็ต้องดูเลยนะ มันเล่นแล้วนะเนี่ย 11:30นี่
น่าจะเรียนนะ
เรียนแหละ รอนางเอก
นี่ครับไม่หลอกเป็น10 ปีเลย
ครูอาจารย์แล้วก็ฝากหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพงเร็วๆนี้นะจะถ่ายทำ พฤษภาคมนี้ on air ฉายทั่วโลกเดือนพฤศจิกายนเร็วๆนี้ครับมือนี้ไม่กำลังใจผู้พัดสะอื้นครับซึ่งพอโจกับพวกนี้ได้ร่วมแสดงนะครับก็ฝากพี่น้องฝากไปเบื้องก่อน หนัง เนาะก่อนหนังสือออกก่อน จากนั้นคือฝากไปเมืองกับภูพานสะอื้นนะครับเด้อใกล้มาได้เป็นกำลังใจเหมือนกันครับ
ค่อยๆเด้อ หนาวไหม
สวัสดีครับโห
มืดเหมือนนะโลกหนังจะได้ขึ้นมืด
โอ้ยแม่นบอ แม่นบอ ไฟขนาดไฟนี่ก็บ่แจ้งบ่ครับ แนะนำครับแนะนำ ถอดแว่นตา <laughs> ได้แล้วครับ สวัสดีง้อน้อยครับ โอ้โหได้กินปลาตอกแตกด้วยขอหนึ่งกัน
เขาตอกแตก
อ้าวเหรอ
เขาตอกแตก
เขาตอกแตก ได้แล้วครับ
อ้าวนางเอกเรามาแล้ว
มาแล้ว น้องแหวมมาแล้ว พิสูจน์สายใยมาแล้วครับเจ้าของ กรอนแนนตัวแฟนมาจังใดครับพี่น้องมาแล้วนะครับ
อันนี้สามหล่อ
บ่ได้บอกเนาะ บ่ได้บอก
นี่ก็ไม่ได้บอกครับอันนี้จ้ะ
เข้าเลยเข้าเลยครับใครไม่ได้ตั๋วแล้วเข้าเลยครับ
ใครได้โกหกแล้วเข้าเลยครับ
ตัวได้รางวัล
ใครได้โกหกแล้วเข้าเลยครับ
ไม่แล้วพี่มด อยู่กับที่ที่สาม เดี๋ยวเขามาเซลฟี่กันก่อน
นางเอกเราถึงแล้วนะครับ
พี่สุคะ พี่วัดเหรอคะ
พี่วัดอยู่นู่น นู่นนู่น วีแก๊งนี้เขาไม่อาบน้ำกัน
ใครไม่อาบ
อ้าว
พี่ช้างเอาแฟนมาก่อน เออเร็วจังตามมดมาแล้ว
ได้ไหม อุ้ยพี่น้องคลิปนี้เอาไปเซ็ตๆพี่น้องไปเข้าสิขอบโลกหนังนะครับพี่น้องครับพอกับพี่นาครับพี่น้องครับมือแรกยังเรื่องครับมาพูดนะครับพี่น้องครับ900 880 บาทครับแปดขึ้นนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่ามาท่านมู
กระเป๋า
กระเป๋าเตี๋ยว